เอาละครับ กลับมากับพวกเราอีกแล้วนะฮะ
เอาว่าสวัสดีครับสวัสดีครับว่ะ
กับ สามหน่อไม้ใต้ท้องทะเลนะฮะ
สวัสดีครับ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 
ว่าเปลี่ยนเกมไหม ไปเล่น Animal Crossing ไหม
<chuckles>
เอ้ย ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ดิเกมที่มันเป็นสัตว์ต่อยกันชื่ออะไรนะ
อ่า อ่าเราไม่รู้ช่วยกันดันดิ
โอเค ข้ามข้าม เดี๋ยว part ที่แล้วนะจบอยู่บนแพนะฮะ อยู่ดีแล้วก็ ล่องเรือข้ามมาตรงนี้นะ แล้ว แล้วแล้วคือยังไงอะคือคือให้เราเอาสปีดโบ๊ทขึ้นเหรอ
แพไม่เอาแพมันกระจอกไป
แล้วไปไหนอะ
เอาลงน้ำก่อน
แล้วเอาลงไง
มันขับได้อย่า กายลงมาช่วยดันก่อน
อุ้ยมีเสียงอะไรด้วยอ่ะ
เอาลงน้ำ ฮะเสียงเสียงน็อต
มันขยับไหมเนี่ย
ขยับ
เฮ้ยขยับอยู่ขยับอยู่
ช่วยกันระวังใบพัดปั่นหัวนะกาย อย่าเลี้ยวปิ้น
อย่าเลี้ยว ไม่ได้เลี้ยว กูไม่ได้เป็นคนดึง กูอยู่ข้างหน้ารถ
เออ
ไอ้ปิ้นจมแน่
<laughs> จะจบแล้วเนี่ยแป๊บเดียวนึง โอเค
ๆลงลงลง
ตืด
ดึงมาดึงมา
ปล่อยดิ ปล่อยมือ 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 มาดึงข้างหลัง มาดึงข้างหลัง
ไม่ต้องเลย
ยก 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 แล้วก็ดัน ไป ดัน เออ
ฮะ
แล้วก็ค่อยๆขับนะ
ที่ไหน
คราวนี้ค่อยๆขับเรือนะ ไม่ใช่ขับมั่วซั่วตัวเหลงนะ
ก็จะไม่กล้า ปิ้นอยู่คนเดียวนะรู้ป่ะ
จับเรืออยู่ กูจับเรืออยู่ แน่นอนว่าเรือจะไม่ไปไหนแล้ว
กำลังจะจม
ก็อยู่
ไม่ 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 คือพวกมึงดันเรืออะไรกันเนี่ย
มันขึ้นไม่ได้อะปิ้นไปเลยคนเดียวผ่าน
เออ
ไปเลย
แชมป์
นายต้องไว้ใจเรา
แชมป์เราเอานี่ไปดีกว่าท่อนตุงคนละอัน
ตึ๊ด ตึ๊ ดตึ๊ดตึ๊ด
มาแค่
ล่องเรือสู่แกนไลน์ ตึ๊ดตึ๊ดนี่ไงถึงปาปาคารแล้ว วู้ฮู้ มันมาทางนี้ถูกปะวะ
ถึงแล้วเหรอ
แน่ใจนะว่ามาทางนี้ถูกนะ
นี่ไงแชมป์ไป
อันนี้คือ save ยังจริงเหรอ
ไม่เห็นมี save เลย
นี่ไงแชมป์
จริงเหรอไปได้เหรอ มันไม่ลอยน้ำเหรอเฮ้ยผ่านแล้ว
เฮ้ย save แล้ว save แล้ว save แล้ว
เดี๋ยวแล้วจมน้ำตายไปจมน้ำตายไป
จบแล้วไอ้เหี้ย
อืม
ใช่แค่นี้ก็จบแล้วโอ้
แล้วไงต่อ
นี่ไง ขึ้นไปในเรือไง ปีนลงมาเข้าไปในเรือไททานิกเนี่ย
อืม พยายามอยู่
กายทำไรอะ เฮ้ยทำไมมันโคลงเคงอย่างเงี้ย <chuckles>
เฮ้ยยะโอเค
กระโดดยากมากเลยมันโคลงเคงอะ
แล้วไงต่ออะ
เข้าไปในเรือไททานิกไง
แล้วทำอะไรอ่ะ เข้ามาแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอน่าจะมีให้เว้ย มันมันลอยได้ด้วยเหรอกาย <chuckles> ทำไมปีนเข้าไปได้คนเดียว
เออ เดี๋ยว
เฮ้ยมีสวิตช์ว่ะ มันมีสวิตช์
กดดิ
ต้องบอกว่าเป็นคันโยก
เอ้ากระโดดไม่ได้ เอ้ยนี่เข้าเรือกันไม่ได้เหรอเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมเหมือนเรือมันถอยหลังอ่ะ
มันโคลงเคง มันโคลงเคงอะ
เฮ้ยทำไมเรือมันถอยหลังอ่ะ
อ๋อเราขับเรือใหญ่เลยเหรอ
อ๋อนี่คือขับเรือใหญ่อยู่เนี่ย
เออมันขับไปแล้ว ปิ้นขับไปแล้ว
เอาไปไหนกันแล้วพวกมึงขึ้นมายังอ่ะ
ยังไม่ได้ขึ้น
ยัง
อ่ะ อะไรนะ อันนี้คือเดินหน้า อันนี้คืออะไรซ้ายขวา
ปิ้นเดินหน้าไปเลยก็ได้
อันนึงอยากรู้อันนี้คืออะไร
ปิ้นมันไปไม่ได้แล้วปิ้นต้องถอยกลับมา
เออ
เฮ้ยเออได้แล้วเนี่ยตรงนี้แหละอย่าขยับเอาไปไหนแล้ว มันไปแล้วอะ
เดินหน้าสู่แกนไลน์
ไปคนเดียวเลย <chuckles> เหมือนโดนโดนทิ้งปล่อยเกาะเลย
ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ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  ยืนเหงาอยู่
กายใช้สมองสิ
นี่ไงให้มันได้
ได้เฉยเลยเอ้ยมีสวิตช์เยอะจัง
เฮ้ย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 
มันขับอะไรอะ มันขับอะไรเหรออ๋อนั่นไง ขับไอ้ตรงนั้นเอาไว้ปีนใช่ไหม
เอาไปเกี่ยวเคนเหรอ
ไม่แน่ใจ
นี่ไงเกี่ยวเคนได้
กายนั่นปุ่มอะไรอะ เดินหน้าเหรอ
เฮ้ยนี่ไงเกี่ยวเคนเกี่ยวเคนเกี่ยวเคน
เฮ้ยเหมือนตุ๊กตาเลย โอ้โฮใช้สมองอีกแล้ว
ทำไมพื้นมันนี้มันสั้นวะ
เออ อันนี้ยกขึ้นเหรอของกายคือยกขึ้นใช่ไหม
ใช่
มันให้เกี่ยวอันไหนอะ
สีสีไหนก็ได้มั้ง
กายลองกดลงได้กายกดลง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  กดลง
มึงทำอะไรกันวะเนี่ย
กำลังจะดูว่ามันเกี่ยวยังไง
เฮ้ยหมอกมาหมอกมาหมอกมามา
อ๋อมันต้องลงไปอ่ะ
แต่จริงๆมันต้องควรจะเกี่ยวเดี๋ยวลงไปดู
เออ
แล้วมันจะเกี่ยวยังไงวะมันมีที่เกี่ยวอยู่แล้วจะเกี่ยวยังไงวะ
เกี่ยวได้จริงๆเหรอ
นั่นเรียกสนุกอะไรของเขาวะเนี่ย
จะหล่นแล้ว อ๋อจริงๆมันให้เรานู่นให้ปีนไปขึ้นบนนู้นนะปีนบนนั้นน่ะ บนบันไดนั้นน่ะ
อืม
เอ้า
ยกดียกเคนแป๊บนึงนะ
เราไม่ต้องเกี่ยวว่าเราควรให้เพื่อนเกาะเคนขึ้นไปแล้วก็
เนี่ยลองยกดีลองยกแล้วพากูไปฝั่งนู้นดิ
ลากไอ้นู่นเลย
เนี่ยพาไปอยู่
มองจางๆแล้วควัน
<chuckles> กายกดโคตรอุบาทว์เลย <chuckles> ได้ปะ
ได้ไหม
เอาลงมาหน่อยเอาลงมาหน่อยลงมาหน่อย ขึ้นไม่ได้
เอาลงลงลงหรือขึ้น
เอาเอาลงมาหน่อยกูขึ้นไม่ได้
ขึ้นแล้วบอก
เออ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 
อ๋อมันเลี้ยวได้นี่
มันเมื่อยว่ะ กูเนี่ยเมื่อยมันนิ้วมากเลย เอาลงมาก่อนมึงเห็นกูไหมเนี่ย
อ้าว ไม่เห็นกดสวิตช์แล้วมันมองยาก
อ้าวติด
ลงสุดแล้วเนี่ย
ติดเลย อ่ะ ไปแบบนี้แหละขึ้นเลย กูเกาะโซ่ไว้ก็ได้ <laughs> มองอย่างจางแล้วควันโอ้โหเกมแม่ง
อ่ะกายเดินหน้า
ทรหดมากเลย
เดินหน้าเดินหน้า
แป๊บนึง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 เดินหน้าหน่อยคือจะถึงแล้วกูจะถึงแล้ว
เดี๋ยวว่าสุดแล้ว
เย่
ไปเดินไปหาที่
ยอด
save
มันจะอยู่ตรงไหนเนี่ยตกน้ำมาตายอ่าเลย ลองแพ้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 
เอาเอาขึ้นไปดิขึ้นไป ขึ้นไปหนึ่งคน
แพ้ เออ
โอเคปิ้นสู้ๆ
แล้วไปไงต่อ
ไอ้ปิ้นจอดตรงนั้นนะ
โชคกูเป็น ตำรวจแทนไปแล้ว
<chuckles>
ตึ๊ด
ไปแล้ว
ตึ๊ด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 
ขึ้นไปข้างบนกันไง
โทรศัพท์ไปห้อง
อ๋อมันมีกล่องมันมีกล่องเว้ยแล้วก็ให้เรามาเหยียบเพื่อเปิดประตู
ไม่ขึ้นบนนี่ ไปไม่ได้อะ
เดี๋ยวพวกมึงต้องรอแพใหม่เดี๋ยวแพน่าจะไปเกิดแล้วมึงก็ขึ้นไปฝั่งซ้ายให้ได้อะแฟมเนี่ยฝั่งเนี้ย
จริงเหรอแพรจะมาเกิดจริงเหรอมันไม่เกิด
เกิดดิแพยังไม่ตกลมเลยมันต้องเกิดดินี่ไง
อ๋ออ๋อเออว่ะไอ้กายแพมาแล้ว
แล้วก็แล้วมันก็ ไปอยู่ฝั่งที่กูไปอยู่ตอนแรกอะ
กายขึ้นมาไปไหนแล้ว
แฟมมันขึ้นขวาขึ้นขวาไอ้ยขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายเนี่ยที่ชี้อะที่ชี้อะไปฝั่งนี้
เนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันขึ้นไม่ได้ตรงนั้นอ้าวขึ้นได้เหรอ
เอาใหม่แล้วกัน
มันจะมีทางเล็กๆให้ขึ้น เป็นทางไหนก็ได้ต้องไปขึ้นตรงนู้น
แล้วกายไปทำอะไรตรงเนี้ยกายไม่ได้ขึ้นไปเลยกับแพเหรอ
แล้วมันจะมีแพให้มานั่งมันก็ไปนั่งแพแล้วก็จะไปเซฟจุดต่อ
ขึ้นไม่ทัน
อากายยืนรอแพยืนรอแพยืนรอ แล้วก็ไม่ทัน
ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด
แล้วก็จมน้ำตาย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันไม่ถึงนี่แฟ้มตรงเนี้ย
มันไม่ถึงมันไม่ถึงมันต้องไปด้านหน้า
เราจะเกาะไอ้นี่ไว้เราจะไม่แพมันไปไหนจากเรามาก
ไม่ไม่ให้แพห่างเนี่ยมันจะห่างเพราะว่าเราเกาะนั่นแหละ นั่นไงแพหมุนแล้วซวยแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วนั่นแหละตูดแพจะได้ไปตรงนู้น
จริงเหรอ
เออตูดแพจะได้ไปตรงนู้น เฮ้ยยับ
กายอย่ารีบ
ต้อง เนี่ยเห็นป่ะแฟมแล้วมึงก็ไปทางซ้ายเนี่ยเนี่ยก็จะถึงแล้วเดี๋ยวตูดแพจะไปชิดตรงนู้นอย่าเพิ่งอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบเดี๋ยวไม่ถึง
ยังยังยัง
อ่าได้สุดแล้วสุดแล้วสุดได้แค่นี้สุดได้แค่นี้กูจะตกแล้วกูจะตกแล้วเร็ว
ฮึบโอเค
นั่นแหละแล้วมันก็เห็นแพตรงนั้นปะ
อ่า
เออมันต้องไปเอาแพตรงนั้น แล้วนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป กู ลาก่อนแฟม
เหรอ
เออจริงๆแล้วถ้ามาเป็นคนเดียวต้องไปเอากล่องใช่ป่ะไม่แต่แฟมไปรอหน้าประตูเลยเดี๋ยวปินไปเปิดประตูให้ เนี่ยที่ที่ละแพน
เนี่ย มาหน้าประตูแล้วเสียนะ
นี่ไงแล้วก็เปิดประตูให้มันจะ save เสร็จแล้วพวกกูจะได้ตกน้ำได้
เย
เย้้
กายมีประโยชน์สุดๆเลย
เกมนี้ได้แปดคนสามคนยังขนาดนี้ที่ถ้าเล่นแปดคนไม่ไม่ตายห่ากันเลย
เอามีเรืออีกแล้วเหรอ
ยังไงเราก็ต้องนั่งเรือไป
เราไม่ชอบเรือเลยอะ
เรือกับเรามันสุดยอดไปเลยนะ
เอาไม้มาด้วยกาย
มาเลย
ไม่ต้องมาไม่จำเป็น
ไม้พายอะ
เราต้องไปตามกระแสน้ำเลย
แล้วกายไปไหนอะ
อยู่ใต้เรือได้ยินเสียงบุ๋มบุ๋มอยู่
ยังไม่จมน้ำตายอีกเหรอ กายเอาไม้ขึ้นมาด้วยนะ
ไม่มันต้องพากันส่งคนหนึ่งส่งคนหนึ่งจับ สามัคคีคือพลังจริงเลย
เอาไม้ขึ้นมา
โอ้โหมึงไม่มีแรง
โอ้ กายเออ
เออ มึงมีแรงจับไม้ไหมเนี่ย
ไปไป
แฟมจับตูดกูทำไม
เอาไม่ใช่เหรอ <chuckles>
อุ้ยจับใจกันเลยทีเดียว
เฮ้ยโอ้โหอย่างโหด
อุ้ย โคตรแข็งแรง
โอเค
โอเคนั่นแหละแล้วก็
ไปไปเลย
<laughs> แล้วก็พายสภาพนี้แหละ กายอ่ะ
ปล่อยมัน
อยู่ใต้อยู่ใต้น้ำ <laughs> กูจะตายเนี่ย
<chuckles>
<laughs> กายตายไปรับเพื่อนก่อนรับเพื่อนก่อนเราต้องรับเพื่อนก่อน
เราต้องไปทางซ้ายเหรอ
ไม่เป็นไรกูมีทางแล้วกูเห็นแบบ
อ่ะ
เดี๋ยวกูปีน
จริงๆเรา
กูปีนไอ้พวกนี้ไปก่อน
เออ เออเราน่าจะปีนได้นะเนี่ย เฮ้ยแต่มันเอียงมากเลยมันน่าจะปีนยากมากๆแน่ๆเลย มันแบบ
เหนื่อยวะ
ต้องเดินลุยน้ำมาเพื่อ save เลยนะเว้ย เห็นหัวเขาไหม
เห็น
โผล่ๆๆอยู่นะ
<laughs>
ดึงขึ้นมาหน่อยดิ กายมาดึงหัวผมดิ กายมาดึงหัวผมสิอ้าว
อยู่ตรงไหนอะ
ปล่อย อยู่ในน้ำกันสองคน
เออเราจะได้ตายแล้วเกิดใหม่ ตายไปด้วยกัน
เอองั้นไป ไม้มันไว้ทำอะไร
ไม้ไว้เกี่ยเรือเออ
เกี่ยวไว้นั่นมาเหรอ เกี่ยวแพมาไปเกี่ยวแพมา
จริงๆเราอาจจะไม่เหมาะกระดาษเรือก็ได้นะเว้ย
ไม้ตีหัวแฟม
ปีนทำอะไรครับเนี่ย
ไม้ไม่เกี่ยวเรือไง
เอาไม้ออกไปเลย เอาไม้ขึ้นมา ปิ้นปล่อยไม้
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไม้ เราควรเอาไม้โยนทิ้งไปเลยเว้ยแล้วให้มัน เกิดอันใหม่มา
<laughs>
<chuckles>
โอเค จับข้างหน้าแฟนไม่จับข้างหลังไม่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 จับข้างหลัง เออหลังไม้นะเออ ยก ไป
ปิ้นไปไหน
<laughs>
นี่นี่เดี๋ยวเชื่อ
ก็ดูมุ่งซั่วมากแหละเออแล้วก็ดึงกลับมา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 กลับมาดึงแพกลับมา
ได้แล้ว ดึงแฟ้มด้วยดิ ครับไปแล้วนะ
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
อืม
เออแล้วขึ้นไปบนแพ
เขาเรียกว่าการเสียสละว่ะ
เขาบอกว่าการเสียไม่มีการเสียสละชัยชนะจะไม่เกิดเว้ย
เฮ้ย มันไปกันแล้วอะ แต่แพจมแล้วเว้ย ไม่เอาไม้ขึ้นเนี่ย
ก็ยังเหลือ ไม่ก็เหลือไม้ให้มึงไงแฟ้มให้มึงมาดึง
มันหนักเกินป่ะ
อ๋อ
โอเค
เออ
แล้วทำไมแกขึ้นมาไม่ได้อยู่คนเดียวอะ
มีก้อนหินว่ะแสดงว่าก้อนหินมันรุมเร้าตรงนี้แน่เลย
ทำไงอะ อ๋อ เราเอาหินใส่แพ แพมันจะได้จมแล้วมาโผล่ฝั่งนี้
ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะ เชื่อแฟ้ม
แต่ตอนเนี้ย เอากายมาฝั่งนี้ก่อน
เชื่อแฟ้ม กายคือตัวประกอบ
ให้มันตก อ๋อ กายมันคือฉากนี่เอง
<laughs>
<chuckles>
เฮ้ยแพ้ไปแล้วแพ้
แล้วกูจะไปยังไง
อ่าแพ้ไปแล้ว
อา เดี๋ยวค่อยจมน้ำตามมาแล้วกัน
<laughs> แล้วก็ลง
เราโดดลงแล้วเอาหินออก เอาหินออก เอาหินออก
เราก็เรียกว่าหินออกเอาหินออกเร็ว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 ไม่มือกูเนี่ยเร็วเร็วอ่าโอเคแฟ้มกูไปกับแพ้แล้วกูไปกับก้อนหินแล้ว อุ้ย อุ้ยยังหายใจกูยังหายใจกูติดติด
เหมือน
อ้าวรอดว่ะอ้าวที่ตัวนี้มีที่หายใจว่ะแฟ้ม
มัน ใช่เปล่าวะ อันนี้ไงสูงแล้ว สูงแล้ว ได้แล้ว ๆ อ้าว อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง เออ ชึบ อ้าว
รู้จัก
อีก
รู้จัก
อีกนิดหนึ่ง
รู้จัก คนดำน้ำปะ
ชึบ โอเค อา ปีนขึ้นมาแล้ว
ดำน้ำมาแต่เราก็จับโซ่
เอ๊ะ เราต้องไปฝั่งนู้น
แล้วก็เบี่ยงโซ่
สวิก กายทำไรอะ <chuckles> จมน้ำเหรอ?
เราเล่นไปไม่มีความสามัคคีเลยอะ กลายแบบมากับเพื่อนไม่ได้อะ
<chuckles> กายมันกระโดด มันไม่มีแพดร็อปใหม่เหรอ?
เออไม่มีจะไปไง
อ๋อต้องเอาลงมาก่อนเนาะ
อ๋อ ต้องให้ เอ่อ ต้องให้มีคนขึ้นไป มันไปไม่ได้ปิน
แฟมกอดโซ่เร็ว
ให้มันนิ่ง ๆ ก่อนสิ เกาะโซ่นะ อะ
ไม่แฟมไปแล้ว
แฟมจะเกาะกระเช้านั่นแหละ
เออนั่นแหละกระเช้าเกาะไป ถูกต้อง
กายไปกันแล้วนะ
ส่วนกายคือชาวประกอบ
ไปด้วย
ไอ้ฉากเอ๊ย
เกมทิ้งเพื่อน
ไปด้วย
จริงๆแล้วเกมนี้ไม่เกม
เดี๋ยวขึ้นไปก็เซฟแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปก็เซฟแล้ว
เกมนี้สรุปแล้วเกมนี้ไม่เกมสามัคคีหรือเกมทิ้งเพื่อนวะเนี่ย
แค่ให้แฟมไปด้วย ปริ้น ยังให้มาเกาะเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย คือมันเปลือง ปวดนิ้ว
ปวดจริง ปวดนิ้วเหรอ
ไอ้เนี่ยหัวเข้าไปแล้ว
ปวดหัวแล้วไม่ไหวแล้ว ถ้าไปดึงแฟ้มกูจะตกไหมอะ
เฮ้ย <chuckles> ไอ้ที่มันช้านั่นเพราะอะไรมัน
แฟ้มมึงจะชนก้อนหินแฟ้มมึงจะชนก้อนหินเพื่อนโอ้โหนี่มันโคนันนี่หว่า มาเร็ว ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ ไอ้เหี้ยตัวติด
ขาติดแล้วเนี่ย
ติดเออ
เนี่ยได้แล้วเนี่ยเดินได้แล้ว
เย้
ถึงก่อนอีก
เย้
เสร็จแล้วกาย
save แล้วโอ้เหนื่อยว่ะ
โดดน้ำมา
เล่นเกมอะไรอยู่วะเนี่ย
เดี๋ยวเอา
ที่
นี่ เอาไปรับ เอากระเช้าไปรับ
ต้องเอาเขาใช้ไปรับเดี๋ยวไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นมาบนนี้เลยเหรอ
มันน่าจะขึ้นมาบนนี้แหละ นี่ไง อันนี้คือเปิด
เฮ้ยเรามีไส้กรอกอยู่เรามีไส้กรอกอยู่ว่ะ
เฮ้ย เราต้องเอาไส้กรอกมาก่อน ก่อนจะเปิดน้ำเปล่า
ไม่ไม่เราต้องเปิดน้ำก่อน
แล้วเราก็นั่ง แล้วเรา แล้วเราก็จะนั่งไส้กรอกลงไปไง
อ้าวงั้นมันก็ไปนั่งไส้กรอกกันเลยเดี๋ยวกูเปิดให้ไป
ไป เราไปนั่งไส้กรอกกัน กายไปไหนกายมานั่งไส้กรอก
กายไปนั่งไส้กรอก
ไปก่อน
นั่นไงไส้กรอกอ่ะไม่ใช่เหรอ
<chuckles>
เปิดแล้วนะ
กาย เคยขึ้นอะไรได้บ้างไหมเนี่ย
โอ้ ย
<chuckles>
เห็นแล้วท้อไอ้เหี้ยที่ขึ้นดีๆมีไม่ขึ้น เออแค่นั้นแหละอ่ะอ่ะอ่ะ
ไป ปิ๊นเปิดประตู
เปิดอยู่พยายามอยู่
กายลงไปไหน
โอเค
แค่อยู่บนแพเฉย
เปิดไส้กรอกแล้ว
ๆ ไอ้กายมันไปแล้วนะ
ไปไหนอะ
ตกน้ำไปแล้ว
ไหนอะไม่เห็นทำอะไรได้เลยแล้วแล้วไงต่อ
เร็วกายมา อ้าว ประตูไม่เปิดเหรอ?
เออ
กด เปิดประตูได้เปล่า?
ใช้มือยกเองเหรอ
เปิดประตูไง
แข็งแรงเกิน
ได้เปล่า? จริงเหรอ? แฟมรู้แล้ว ใครก็ได้ไป ไปขึ้นไอ้ไส้กรอกไว้
ไส้กรอกอยู่ใกล้เชียว
อ้าว เอาหัวติดลิฟต์ เดี๋ยวแฟมจะใช้สมองไง
ดำน้ำแป๊บนึงดำน้ำเพื่อเอาไส้กรอกกลับมาก่อน
เอายังพร้อมแล้วบอก
พร้อมแล้ว
แต่แฟมยังไม่พร้อม
อ๋อมันติดลิฟต์ เพื่อที่จะได้ให้ลิฟต์มัน
ให้ลิฟต์ ใช่ ให้ลิฟต์พาไป
กระชาก
เอายัง
กูเกาะแพไปเลยกูเกาะแพรอแล้ว
จีเนียส
อ้าว
แฟ้ม ไอ คิว สองร้อย เอาตีนถีบด้วย <chuckles>
เปิดดิ
เออ
เฮ้ยเจ๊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 
แล้วมันก็ชนพังอะ มันจะเหวี่ยงพังตุ้ม
เออแล้วน้ำก็จะถูกเทลงไปพังเขื่อน
สุดยอด
จับเอาไว้นะ จับ เอามือจับแพไว้แน่น ๆ
จับอยู่จับอยู่แน่นมากตอนเนี้ย
แบบมันจะกระโดด
เหมือนหมาเลยอ่ะ
<chuckles>
สามารถบังคับแพได้ด้วยดูดิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอ
เฮ้ย
้ยไปไป
ไป
ไป
ไปเลย
เฮ้ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ก้มหัวดีๆก้มหัวดีๆผู้โดยสาร
ลองแพเปล่า เฮ้ย เหมือนเล่น อ้าวมันตกลงไปเลย
ไวกิ้ง
No
ไวกิ้งไม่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 
<unintelligible> ไม่ ๆ ๆ อุ๊ย
เออ
อ้าว
เออ
อ้าว
เออ
อ้าวอ้าว
เออ เออไอ้นี่เออกระโดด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 เออเกาะอย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ
กระโดดบังคับหน่อยโอเค ต่อไปอย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อย
อย่าเอ้ย
No
ไอ้ กาย แพคว่ำไปแล้ว อ้าวแล้วมันไปอยู่ใต้นี้
อันนี้ ความความเฮ้ยปล่อยมือแล้วกูปล่อยมือแล้วปล่อยมือแล้ว
แต่แม่งอยู่ หมายถึงแฟ้มไม่
นี่ไงอ้าวมันมีทางออกอยู่ตรงเนี้ยแฟ้ม
อ้าว ผ่านแล้วเนี่ย
แล้วไงอ่ะมันบอกว่ามีประตูทางออก
อ้าว แฟ้มมาโผล่ตรงนี้เลยเนี่ย
เอ้าชนะแล้ว
แต่มันออกไม่ได้อ่ะ มันออกไม่ได้อ่ะต้องไปเปิดอะไรก่อนป่ะ
งั้นก็จมน้ำตายไป ไอ้แฟ้มวนกลับมา
อ๋อนั่นไงแฟ้มมันคือบนกังหันแฟ้มอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวไม่มากันอะ จมน้ำตายมาหาแฟ้มดิ
แฟ้มมันขึ้นไปบนกังหันแน่แฟ้มมาเปิดประตูบนกังหันให้หน่อยเดี๋ยวจะยืนดูแล้วเราจะได้จบแมปนี้ไปด้วยกัน
จริงเหรอ นี่คือจบแล้วใช่เปล่า? อ้าว แล้วจะไม่มีใครมากับแฟ้มเลยเหรอ?
แฟ้มต้องเป็นนักสู้
ไม่ได้ งั้นปีนขึ้นไป
ขึ้นมาแล้ว
ส่วนกายทำอะไรอยู่บนนั้นน่ะ
รอทางออกใครกินไส้กรอกอ่ะ
ไอ้ปิ๊นอยู่ไหนวะ ได้เปล่า
ได้ easy
ทำไมทำ มันทำไม่ได้
เรามันเก่งต่างกันคนเรามันจะเก่งอะไรได้เหมือนเหมือนกัน
ไอ้กายทำอะไรเนี่ย อยากเล่น ชิงช้าสวรรค์ <chuckles> ทำไมกายเป็นเด็กน้อยอย่างงี้
ประตูเปิดแล้วอ๋อประตูทางออกมาแล้วเอาละเราจะลาแมปนี้ไปด้วยการกระโดดของผมเองนะครับ
อ้าว อยู่บนนั้นเหรอ ประตูทางออกอยู่บนนั้นเหรอ?
วู้เย้เออเออ
ไหนอะ
เออแล้วก็เออ
เย
เรียบ้ร้อยนะฮะโอ้โหเป็นการจบแมปที่ผมบอกเลยว่า
เหนื่อยจริง
สุดยอด
ปวดหัวมากเลยฮะเกมที่อะไรวะเนี่ย
ไม่มีผมก็ไม่ไม่ชนะแล้วจริง
โอเคเดี๋ยวเรามาจบ part นี้กันไว้ก่อนนะก่อนที่จะไปเริ่มด่านใหม่เจอกันใหม่ part หน้านะครับถ้ามีอีก
ทำอีก
พวกเราสามคนเจนนุ่นโบขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตือ ตือ ตือ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย